สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะมีมีดสวยๆค่ะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืน Japan นะคะ มีทั้งหมด8เล่มค่ะเป็นชุดเล็กนะคะหรือว่าเล่มค่อนข้าง เล็กไม่ใหญ่มากนะคะมี8เล่ม เป็นทรงมีดซุยค่ะวันนี้มาดูเล่มแรกกันเลยนะคะว่าสเปคเท่าไหร่นะคะ เล่มนี้นะคะหลังค่อนข้างตรงนะคะ โอ้แสง หลังค่อนข้างตรงค่ะใบกว้าง1นิ้ว5หุนใบยาว9นิ้ว7หุนสันหนา5มิลน้ำหนัก300กรัมนะคะ เป็นทรงมีดซุยค่ะ ด้ามจับ อยู่ที่6นิ้วนะคะคอสแตนเลสค่ะ ชุดนี้เป็นของ Japan นะคะ คมกริบค่ะ ท่านไหนที่ รอคอยสำหรับงาน ของ ตลับลูกปืน Japan นะคะนานๆมีมาทีค่ะของ Japan นะคะ ส่วนมากก็ของเยอรมันไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เป็นของ Japan บ้างนะคะ เล่มที่1ต่อผ่านไปเนาะต่อไปเล่มที่2ค่ะ เล่มที่2ใบกว้าง1นิ้ว5หุนใบยาว9นิ้ว5หุนสันหนา5มิลน้ำหนัก300กรัมค่ะเป็นทรงมีดซุยนะคะ ท่านไหนที่ชอบเล็กๆแบบนี้นะคะ เบาค่ะเบาสบาย พกพาง่ายค่ะด้ามก็6นิ้วคอสแตนเลส หลังเล่ม1กับเล่ม2นี่หลังค่อนข้างตรงนะคะ สันตรงค่ะเขาเรียกอะไร หลังตรง วันนี้มี8เล่ม คมมากเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยแสงข้างหลัง เล่ม1กับเล่ม2นะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่800บาท ต่อกันนะคะ ต่อไปเล่มที่3ค่ะ เล่มที่3เป็นหลังตรงแบบนี้นะคะแล้วก็ลักษณะเล่มนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะเขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกทรงอะไร หลังตรงแบบนี้นะคะใบกว้าง2นิ้วใบยาว10นิ้วสันหนา8มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะ สำหรับงานของ Japan วันนี้ เล่มนี้ทรงไม่เหมือนเพื่อนนะคะเล่มที่3ราคา เล่มนี้เท่าไหร่850บาทนะคะเล่มนี้ ราคาไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่น้ำหนักของเหล็กแล้วก็อยู่ที่ขนาดของเหล็กด้วยค่ะ เล่ม3ราคา850 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4ก็เป็นทรงมีดซุยอยู่นะคะใบกว้าง2นิ้วใบยาว10นิ้ว3หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก350กรัม วันนี้มาค่ำนะคะแม่ค้า งานเยอะ ทำไม่ค่อยทัน ด้ามจับ6นิ้วคอสแตนเลสค่ะ เราเข้ากาวด้วย epoxy นะคะแข็งแรงทนทานค่ะไม่มีหลุดเลยนะคะสำหรับกาว epoxy บางคนก็แบบว่าฟันไปกลัวด้ามหลุด ไม่หลุดค่ะ <laughs> เพราะว่าด้ามของเรา ใส่กาวนี่จะแข็งมากใส่ไปแล้วนี่แข็งเหมือนหินเลยค่ะ คมกริบเลยค่ะเล่มที่4นะคะราคา850 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่5มีดซุยเล่มที่5ใบกว้าง1นิ้ว7หุนใบยาว10นิ้ว10นิ้ว6หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะ วันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ ฟันไม้ได้เข้าครัวได้นะคะพกติดตัวได้คนไหนที่ชอบแบบงานเหล็กตลับลูกปืนเพราะว่าเขาจะมีความแข็งอยู่แล้วเนาะ ความแข็งมากเลยค่ะ หลายๆท่านเขาจะรู้ว่างานเหล็กตลับลูกปืน จะว่าแข็งก็ว่า แข็งกว่าเหล็กอย่างอื่นเลยนะคะเนี่ย เป็นทรงมีดซุยสำหรับเล่มที่5นะคะราคา850 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่6อุ้ยเล่มนี้ยาวค่ะ เป็นทรงมีดซุยสวยๆนะคะใบกว้าง1นิ้ว6หุนใบยาว11นิ้ว1หุนสันหนา6มิลน้ำหนัก550กรัมค่ะ สันหนาไล่ปลายบางนะคะ ทรงสวยค่ะ ทรงมีดซุย คมกริบ เล่มนี้ราคา850 บาทนะคะสำหรับเล่มที่6ค่ะ ต่อไปเล่มที่7เล่มใหญ่มาอีกนิดนึงค่ะใบกว้างนะคะ2นิ้วใบยาว11นิ้ว1หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะเล่ม7เล่ม7นี่จะเป็นทรงยังเหมือนคล้ายๆเล่ม7นี่จะเป็นทรงแบบทรงอีเน็บเนาะท้องหย่อนๆนิดนึงนะคะ เล่ม7ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เป็นทรงอีเน็บค่ะ ว่าอีเน็บมันจะท้องหย่อนเนาะมีดซุยมันจะท้องไม่ป่อง คมกริบ เล่มที่7นะคะ ราคา900บาทพร้อมฝัก PVC พร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายค่ะ ยาวมากเล่มที่8เล่มที่8ทรงมีดซุยใบกว้าง1นิ้ว7หุนใบยาว12นิ้ว2หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก400กรัมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเล็ก แล้วก็จะมีชุดใหญ่อีกคลิปหนึ่งเป็นชุดใหญ่ คลิปนี้เอาชุดเล็กไปก่อน เล่มที่8เล่มสุดท้าย วับ เล่มนี้ยาวสุดเล่มนี้ยาวสุดค่ะ วับ เล่มสุดท้ายนะคะเล่มที่8ราคา900บาทพร้อมฝัก PVC พร้อมส่งค่ะเล่มนี้สวยมากค่ะเล่มยาวนะคะ เล่มที่1เล่มที่2 800บาท3 4 5 6 850นะคะแล้วก็เล่ม7เล่ม8 900บาทค่ะวันนี้นะคะเป็นของตลับลูกปืน Japan มีทั้งหมด8เล่มนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านไหนที่บอกว่าเป็นฝักยังไงฝักของเราก็จะเป็นฝัก PVC แบบนี้นะคะ เป็นฝัก PVC แบบนี้ที่เราอัดรูป แล้วก็จะใส่ มีทุกเล่มนะคะเราแถมฟรีให้ทุกเล่มค่ะ กันคมนะคะ ไม่ ฝักแบบนี้ทนทานค่ะแข็งแรงแล้วก็โดนน้ำโดนอะไรได้นะคะเบาด้วยค่ะ ใส่แบบนี้นะคะฝักของเราแล้วก็ อีกอันนึงคือ ที่รัดฝักหนังนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะชอบที่รัดฝักหนังอันนี้เป็นของแม่ค้านะคะทำเองค่ะ ตอกหมุดให้8จุดนะคะแข็งแรงนะคะหนาด้วยค่ะ มีช่องใส่เข็มขัดตรงนี้เนาะ แบบนี้ราคา170บาทนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะคะ มี ใส่ยังไงเดี๋ยวใส่ดูก่อน แล้วก็จะใส่เข้าไปสำหรับท่านไหนที่แบบพกพาเข้าป่า แล้ว ไม่ชอบถือมีดให้มันเกะกะให้มันหนักมือนะคะแล้วก็ ซื้อที่รัดฝักไปค่ะ1ชิ้นนะคะ170บาทค่ะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็มัดนะคะให้แน่น แล้วก็สามารถ ร้อยกับเข็มขัดใส่เข็มขัดนะคะ เข้าป่าใส่ที่เข็มขัดร้อยเข้าป่าพกพาสะดวกค่ะเข็มขัด แบบนี้นะคะของแม่ค้าเองสวยมากถ้าใครชอบนะคะดูมีรูปหัวใจให้ด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062 950 7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ วันนี้เป็นงานชุด ตลับลูกปืน Japan 8 เล่มชุดเล็ก พร้อมกับฝักรัด ฝักหนัง ฝักรัดมีดหนึ่งเล่ม โอ้ยสวยค่ะ ฝักแม่ค้าทำเองนะคะเนี่ย วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ